วันนี้ช่อง pa.d channel จะพามาทำกล้วยฉาบเนยค่ะ มาทำด้วยกันค่ะ ได้กล้วยมา เครือหนึ่ง เครือเล็กๆค่ะ อ่า อันดับแรกเราก็มาตัดกล้วยค่ะ ตัดกล้วยล้างน้ำทำความสะอาดก่อน ต่อไปเราก็เอากล้วยที่ล้างน้ำทำความสะอาดแล้ว ตัดหัวท้าย แกะเปลือกออกแล้วก็แช่ในน้ำเกลือค่ะ แช่ไว้ในน้ำเกลือ แล้วก็หั่นด้วยมีด บางๆด้วยมีดสองคมค่ะ หั่นบางๆด้วยมีดสองคม หรือถ้าเรามีที่หั่น ก็ใช้ที่หั่นได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้กล้วยที่หั่นเสร็จแล้วเราก็ เตรียมทอดเลยค่ะ เตรียมน้ำมันตั้งกระทะเลยค่ะ เราจะทอดด้วยวิธีการ ทอดด้วย ไฟกลางค่ะ ไฟกลางก่อน พอตอนที่ใกล้จะสุก เราก็เร่งไฟขึ้นให้ร้อนนิดนึงค่ะ ให้ร้อนกว่าเดิม มาทำด้วยกันค่ะ ก่อนทอดเพื่อให้กล้วยของเราหอมค่ะ ไม่ให้เหม็นน้ำมันก็เอาใบเตยลงทอดก่อนค่ะ ทอดใบเตยน้ำมันก็จะแตกหน่อยนึง ปุ๊ปุ๊หน่อยนึง เราก็ระวังเสร็จแล้วพอ ใบเตยสุกค่ะ เราก็ตักออกค่ะ แล้วก็เอากล้วยลงทอดต่อเลย พอได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ กล้วยเราเริ่มสุกแล้ว เราก็กลับกล้วย กลับบ่อยๆเลยค่ะ ให้กล้วยสุกเสมอกัน แต่จำไว้อย่างหนึ่งกล้วยที่เราหั่นจะต้องหนาเท่ากันค่ะ ความหนาเท่ากันจะได้สุกพร้อมกันค่ะ ได้แล้วเราก็พักไว้ให้เย็นก่อน อ่า นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมน้ำเชื่อมสำหรับเคลือบกล้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่กล้วยเราเย็นเราก็จะเอาน้ำเชื่อมตัวนี้ ไปกวนไฟก่อนนะคะ ให้สุก ให้สุกค่อนไปทางเหนียวนิดนึงแล้วก็เอามาชโลมคลุกๆกับกล้วยทอดที่เราทำไว้เย็นแล้วเชื่อมของเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว ผสมกับเนยเหลืองค่ะ เนยเค็มนิดนึงค่ะ เนยเหลืองเนยเค็ม คลุกให้เข้ากันแล้วก็เอามาคลุกกับกล้วยตอนที่น้ำเชื่อมยังร้อนๆค่ะ เราเทราดแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันให้ทั่วถึงค่ะจากนั้นก็เอาที่เราคลุกน้ำเชื่อมเสร็จแล้วมาทอดในน้ำมันตัวเดิมค่ะ ทอดให้เหลืองสวยเลย แต่ไม่ต้องทอดนานนะคะ เดี๋ยวขมไหม้ ทอดแต่ทอดแป๊บเดียวก็จะเหลืองแล้วค่ะ สวยงามมากค่ะ หลังจากตักออกมาเราทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็จากนั้นต้องรีบแพ็คใส่ถุงค่ะ พอเย็นเสร็จแล้วรีบแพ็คใส่ถุงค่ะ เพื่อไม่ให้เขาชื้นแล้วมาอ่อนตัวอีก